ตอนนี้เป็นเดินขึ้นนะครับ ออกกำลังกาย ไม่เดินขึ้นบันไดเลื่อน เป็นการเดินขึ้นบันได เพื่อออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนแล้วนะครับ ข้างในสถานีสนามชัย สวยนะครับ Komm mal her. Sauber, gell? Und schön, äh, den Malerei. Ja.
Wunderschön.
Und schöne Muster da, schau mal. Äh, den schönen Muster wie in den Tempel. Ja, überall. Können Sie äh, fotografieren machen oder zum Filmen machen dann? Schauen Sie mal, es, es gibt auch Lotus-Ornamente.
Fantastisch.
Ja. ก็จะบอกแขกนะครับว่าเป็น
Das ist eine Lotus.
สัญลักษณ์ของดอกบัวนะครับในหัวเสาบัวหัวเสานั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นลายกนก ครับ แล้วก็ลายไทย ก็จะเห็นบัวหัวเสา นะครับ
Mauer machen.
ครับก็พาแขกเที่ยวก็บอกทางกันไว้ด้วยนะครับ